สวัสดีครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดีพี่พี่น้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับบ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีเนาะครับสามทิดชาแนลเถ่าตะแขวเตี้ยวยังหนุ่มสวัสดีปีใหม่ครับผม ครับกามาผมมาพอกับสามทิดอยู่นี่แหละครับอยู่วัดครับมื้อนี้สามทิดอยู่ศาลาครับมื้อนี้ เป็นงานบุญ บุญดอกพาบุญปีใหม่เนาะครับของบ้านสามทิดซึ่งมื้อนี้เป็นมื้อ ถวายผ้าป่านะครับเมื่อวานเป็นมื้อโฮมมื้อนี้ถวายผ้าป่าตอนนี้ขบวนแห่ ต้นผ้าป่ากกำลังสิเข้าวัดแล้วครับ กะก่อนอื่นกะขอกราบสวัสดีพี่พี่น้องเฮาครับสวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เฮาทุกคนทุกท่านครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเพื่อนๆเฮาทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญในปีใหม่ปีหกเก้านี้เนาะครับสิ่งใดที่มันบ่ดีบ่งามสิ่งใดที่มันบ่ สมความมุ่งมั่นปรารถนาก็ให้มัน หายไปนำปีเก่าปีหกแปดปีที่ผ่านมาครับปีนี้ปีใหม่แล้วก็ขอให้พี่น้องพี่น้องเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆทุกผู้ทุกคนเนาะครับไปเข้าไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยครับ นี่ครับขบวนป้าป้าก็กำลังจะเข้าวัดแล้วครับเนี่ย บ้านบ่ใหญ่ครับก็สิบ่ยาวปานใดขบวนทางหลังพุ่นเป็น ไอ้ คนอัวเศร้าดอกครับบุญทางรถแห่เพิ่น รถน้องเงือบนี่แหละครับบ้านติดๆกันนี่แหละเขามาซอยงานครับเมื่อวานเขาก็มาแห่ให้แล้วครับ วันนี้ก็มาซอยงานครับนี่บรรยากาศครับ อ่ะเขามาแล้วครับรถเขามาในวัดแล้ว อาชีอ้อมศาลา ตามประเพณีนะครับสามรอบ บาทหน่อยๆแต่อบอุ่นครับ บาทหน่อยๆแต่ว่าอบอุ่นพี่น้อง ลูกหลาน บางคนบางท่านก็สิ ครับคนละครับกรุงเทพกรุงไทยแล้วแต่บางท่านก็ยัง อยู่อยู่ครับ เพราะว่าเขาก็ต้องไปหมองอื่นอีกเนาะครับลูกหลานเขาก็อยากไปเที่ยวไปพักผ่อน ช่วงละลายพฤติกรรมช่วงวันหยุดยาวเนาะครับ การเดินทางก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใส่ ด้วยความระมัดระวังครับ ขับรถก็ ง่วงกับพักครับ มาเอาบุญน้ำกันพี่น้องมาเอาบุญน้ำกันเอาบุญต้อนรับปีใหม่น้ำกัน ปีใหม่ครับมีแต่แนวดีๆแล้วพี่น้องบัดนี้ อ้าวรอบแรกผ่านไปครับยังอีกรอบหนึ่ง ยังอีกสองรอบครับรอบแรกผ่านไปแล้ว รถมันอ้อมวัดว่าไรครับจอดอยู่นี่แหละ เดี๋ยวแห่แล้วรถเขาก็สิไปงานต่อครับก็สิได้ใส่เครื่องเสียงของเฮานี่แหละของ ไอ้ไส้นี่แหละ ไว้บริการ ครับ ใส่การใช้งานในวัดนี่แหละครับ เพื่อให้จบงานเนาะครับ มาพี่น้องมาบุญปีใหม่นะมันครับ ได้บุญน้ำกัน ตอนนี้สามทิศก็บ่ได้ไปแห่น้ำเพิ่นดอกสามทิศดูแลทาง เครื่องเสียงให้อ้ายไส้เพิ่นอยู่แล้วครับให้อ้ายไส้เพิ่นไปถือต้นประปาแห่น้ำ พี่น้องเฮานะกำลังออกวัดเอาอีกรอบนึงครับอีกรอบนึง เดี๋ยวก็ขึ้นมาถึงศาลาแล้ว วันนี้ก็สิเป็นการถวายพระป่าครับถวายแล้วก็สิเป็นการนับซองนับเงินพระป่านะครับ ยอดมันจะได้จักบาทเดี๋ยวสามทิศสิแจ้งพี่แจ้งน้องอีกเทื่อนึงครับ เอาครบสามรอบแล้วครับผู้ครบก็ครบแล้ว ยังเหลือผู้คนหางแถวนะครับ คุณพ่อสอนสมานใช่ครับ มามาผู้ผู้ซอยวิทยาผู้ซอยวิทยาครับ อ่ะขึ้นมาถึงศาลาแล้วครับ เอาต้นป่าป้าก็เริ่มทยอยขึ้นมาถึงวัดแล้วครับ เอาเดี๋ยวสามทิศขอทำหน้าที่เปิดไม่เปิดยังไงเปิดซะก่อนครับ ทางแถวก็ยังอยู่ยาวอยู่ เอาตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงวัดครับเต็มเลยครับเต็มศาลาเลย ศาลาก็บ่น้อยเลยครับแต่ว่า โอ้ ปล่อยพี่น้องเฮามากหนาหลายตาเลยครับดึกดึกดึกเกิดครับครับขบวนพระป้าต้นพระป้าเฮาครับ ไปตามทิศที่ไปข้างล่างซะก่อน มามาข้างล่างพี่เฮามาครับอ่อนอัวเศร้าพี่อ่อนอัวเศร้าอยู่ข้างล่างพี่
เด้รถตะเดียดนะ
ทีมงานเนาะครับ
เอาเอารถให้มันเอาเรื่องไปใส่ถังน้ำแข็งมาเนี่ยเบิ่งแข็งมันนะแข็งนี่
หนึ่งสองสามสี่โล เอานะครับกำลังจะเข้าที่เข้าทาง อ่าสำหรับอ่าต้นประปาเฮาเหลียวเบิ่งโอ้ยอลังการนะครับ อ่าจะได้ขอขอบพระคุณ อ่าคุณพ่อคุณแม่เฮา อ่า เรื่องลูก
เอาตอนนี้ก็เป็นการถวายต้นดอกผาซะก่อน ก็จังสิเป็นการถวายต้นผ้าป่าเนาะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในการขั้นตอนการสาธารณพิธี บุญดอกผ้าแล้วก็บุญผ้าป่าบุญปีใหม่นะพี่น้องบ้านสามทิดสิมาเฮ็ดแบบนี้ครับ บุญกฐินกับสิมี คือกัน แต่ว่าปีสองปีมาเนี่ยสิเป็นบุญดอกผ้าครับ
ไปเช็คเบิ่งให้มันดีๆสักก่อน
เอาเอา ตอนนี้กำลัง
เออให้มันเรียบร้อย
ถวายต้นผ้าป่าแล้วที่นับยอดต้นของไผของมันเด้อครับเด้อ
เออ เอาเอามาประเคนให้เพิ่นให้เพิ่นรับ
มันจังสิบ่ยาก
เออ
ผ้าป่านี่ก็เป็น
แล้วก็จังค่อยเอาไปเช็คเบิ่ง
แต่ละครอบครัวแหละครับแต่ละครอบครัวแต่ละ
อีกเทีหนึ่ง ครับเอาไปเช็คเอาไปนับ
กลุ่มแต่ละบอลจังสี่นะครับเราก็ไปร่วมกันไปเฮ็ด
เอานับแล้ว
ใส่กัน
เออเดี๋ยวกรรมการเพิ่นสิมานับอีกเทีหนึ่ง
อันนี้โล่งท่านครับโล่งท่านน้ำลำไยครับนี่มาผู้ใด ของคุณแม่คนสวยครับคุณแม่นี่แหละคุณแม่บัวเขานี่แหละแม่บัวพอสิงเขานี่แหละ มิตรบุญครับมิตรได้บุญมื้อนี้ครับ
ครับโอ้ยจะมันดีใจแห้ง
คุณน้องสาวยังไม่ได้ต้นแง่แท้ต้นประปาไหมเอาเค้กเบิ้งก่อนเค้กเบิ้งก่อน
ดีใจแห้งให้เห็นพี่เห็นน้องอาพร้อมตากัน
พอลุงพอลุงมาจากคนละ
ให้อูยุมันขวัญยืน
ต่างอันนี้
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
ยับไปอีกเนี่ย เพิ่นย่างไปย่างมายับเข้าไปก็ได้ เอาเอาเอาให้เพิ่น
ครับ
เช็คยอดแต่ละกองแต่ละ
เออ ไปผูกแขนเด้อ
ต้นก่อน ถ้ามันจะได้ซ้ำไหนแล้วก็คณะกรรมการเฮาก็เที่ยวซ่องมาให้นะครับ
เออ เออเดี๋ยว หลวงพ่อพระครูเพิ่นที่ผูกแขนให้
เอามาให้แล้วก็เขียน หลังจากนั้นคณะกรรมการเพิ่นก็สิเอา
ไฟผูกแขนเนาะก็มีแล้วละ
แต่ละกองแต่ละต้นไปร่วมกันนะครับมันจังสิบ่ยากมันจังสิบ่ได้นับอีกหลายเทื่อ
เออ ให้มา เป็นละ มาหาเพิ่น
เลยดีใจน้ำ
เออทาง พระครูเพิ่น
พี่น้ำน้องน้ำพ่อน้ำแม่เฮาครับน้ำลูกๆหลานๆเฮาได้บุญกันทั่วหน้า
อันนี้ของเอ่อทางรถแห่เพิ่นทม
มาเบิ่งบรรยากาศข้างใน
ให้เช็คเบิ่ง ให้นำเบิ่ง
นี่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 
แต่ทุกปัจจัย
เอา
ที่ได้เข้าเข้าได้นำมาสร้างมาแปลง
บ้านน้อยๆแต่ขอบคุณครับ บุญมันอยู่ที่ใจเฮาเด้อครับเด้อบ่ว่าเฮ็ดหลายเฮ็ดน้อยก็ได้บุญคือกันนะครับ
ได้นำมาสร้างมาแปลงมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดว่าอารามของเฮา
มันได้ไปตั้งแต่จิตใจเฮาพี่ละครับจิตใจเฮาดีเฮางาม เฮาก็ได้บุญคือเก่าครับ
คณะกรรม คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับเข้ามาทางใน
ที่หนึ่งเขามาบรรเลาของเฮาบ่
เอาใกล้แล้ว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 
ปี ปีหกเก้า
เช็คนับแล้วก็ร่วมยอดใส่ในซองนี่ไว้ครับคณะกรรมการมันก็สิไปเช็คอีกเทื่อนึง เพื่อมันสิบ่เป็นการ วุ่นวายนะครับ ถ้าเฮาไปถวายเป็นต้นเลยมันก็จะสิไปนับจังซี่กะของเจ้าของข่อยของบนของโตจังซี่นะครับ เฮาเช็คแบบนี้แล้วก็ ได้ยอดจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ใส่ในซองแล้วก็เขียนไว้นะครับ
เออ ดอกป่าของเฮา
ต้นของผู้นั้นผู้นี้ซ้ายนั่นซ้ายนี่จังซี่ครับ
ก็คัดออกเก็บเอ่อเก็บจตุปัจจัยออก
อ๋อตอนนี้ก็ใกล้สิเครื่องแล้วครับเครื่องแล้วล่ะ
สำหรับดอกป่าของเฮา เก็บจตุปัจจัยไว้
คณะกรรมการเฮาก็มีอยู่สองจุดนะครับ
ป่าเฮาก็เอาไว้ตั้งหาก สมุนดินสอ
ส่วนข้างในพูนที่ลาอยู่ข้างในบ่ครับกำลังแกะ ไอ้นั่น ดอกผาอยู่ กำลังแกะเบื้องซ่องเบื้องต้นดอกผาอยู่ครับ ที่ลาก็เป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน น้ำเพิ่นคือกันครับ ไปเอาลงไปข้างล่างซะก่อนเดี๋ยวรอให้เพิ่นเช็คเพิ่นนับแล้วก่อน จังสิสรุปยอดร่วมยอดให้พี่น้องเขาเบิ่ง อีกเทื่อนึงครับ เอาผู้อยู่ก็อยู่ครับผู้เพิ่น
เยาวภาเขามินนะคะขออภัยค่ะ
เมื่อก็เมื่อแล้ว ตอนนี้กำลัง อ่านรายชื่อรายนามของ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบบาท
พ่อป้าแต่ละสายแต่ละหม่องอยู่เนาะครับเนาะซึ่งมาจากทางไกลมาจาก
พอนิคมแม่ลำปาง
ทางกรุงเทพกรุงไทยแล้วก็ทั้งอยู่ในหมู่บ้านเฮานี่แหละครับ
คุณ พัทยา
นี่กินลาเขาก็อยู่นี่ครับ
พัทยาคุณจุลิวัฒน์คุณท่านะคะแปดร้อยบาท แม่สมภารพ้นเท่านะคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าบาท
เขาเป็นคณะกรรมการ เอาบุญเอาบุญที่ลาเงินมาบุญ
พอสมบัติแม่คณีแท่งด่างเก้าร้อยบาท
กำลังร่วมยอดอยู่ครับนี่ ในส่วนของของจำรวยหรือว่าของฝากของตอนครับผ้าป่าเฮากะบ่มีอย่างไรหรอกครับเป็นศาสตร์เป็นหมอนเป็นผ้านี่แหละ
วัดท่าสร้าง นะคะพอประชุม แม่กะมล พรกมลแก้วมานะคะวัดท่าสร้าง
รวมยอด
เอาร่วมยอดผ้าป่าแล้วครับ
แปดประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ผมว่า
ว่าท่านถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าท่านทางคุณพอซอยเพิ่นว่าพอผู้ซอยเพิ่นบอกนะครับ
ครับ
ฟังยอดครับฟังยอดบ้านหน่อยๆของเฮา
เอ่อเลขหกหน่วยครับเลขหกหน่วยครับ
เลขหกหลักอยู่ครับ
จำนวนทั้งหมดนะครับประปารวบรวม บ้าน เราบ้านต่างๆจากอุดรศรีธา นะครับ ต่างจังหวัดเจ้าบ้านเรารวบรวมทั้งหมดนะครับ ได้ตัวเลข สองแสน สี่หมื่น หนึ่งพันสองร้อย สี่บาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับ
ตบมือหน่อยตบมือนะครับ อันนี้เป็นยอด
ครับ
ประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ฟังอีกครับฟังอีกอย่างชัดอีก
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
สองแสนสี่หมื่น
บ่ท่านเป็นทางการนะครับ
หนึ่งพันสองร้อยสี่บาทยี่สิบ
โอ้ ถือว่าหลายเด้พี่น้องหลายเด้ถือว่าหลายนะครับบ้านสามทิศบ้านน้อยๆนะครับ
ครับขอบคุณครับไป กันยังเหลืออีกครับเหลือ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับได้บุญได้ท่านทุกผู้ทุกคนนะครับต้อนรับปีใหม่ปีหกเก้าของเฮาครับ
ทางอำเภอบ้านดุงครับ อำเภอบ้านดุงเพิ่นเกิดที่มา ช่วงหลังปีใหม่ กับไปยังไม่ได้ประสานงานนะครับอำเภอบ้านดุงกับพี่ทางคุณพ่ออุดมพอ หลายๆพ่อ
คณะกรรมการเฮาก็กำลังทำงานอย่างขมักเขม้นครับ
ครับต่อยอดนะครับ ต่อยอดต่อต่อขันมากครับนะครับ
อันนี้เป็นการต่อยอดนะครับ
เอา
นี่นะครับมองที่มันยังไม่นิ่งคืออีกห้าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นการต่อยอดนี่แหละ
พ่อต่อมากับต่อยอดยี่สิบบาทนะครับคุณพ่อ ส่วน ในสิบบาทนะครับ เอาแต่ละผมเงินที่ไหนเอาดีต่ออยู่เนี่ย เดี๋ยวผมเงินกัน
ต่อกันไปเรื่อยๆครับยอดก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องก็ถือว่า
ครับครับเดี๋ยวไอ้
ภูมิใจครับภูมิใจ
ผมต่อยอด
ภูมิใจนำ
ร้อยบาทนะครับ
พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาภูมิใจนำลูกหลานนะครับ ภูมิใจนำผู้นำหมู่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ
ร้อยบาทนะครับ แม่ไม่ได้จัดยี่สิบบาทครับต่อยอดยี่สิบบาท
ทุกภาคส่วน ที่มีส่วนร่วมร่วมกันในจัดงานบุญปีนี้ขึ้นมานะครับ
ว่าประเทศร้อยบาท
เพื่อที่สิบูรณะสังขรณ์นะครับปฏิสังขรณ์ของนี่ละศาลาเฮานี่ละ
ครับ มีมาพอต้องไปพอต้องไป
ปรับปรุงศาลาเลยว่าเอา
พอมากระท่ายกครับผู้นำในหมู่บ้านซอยกันมาดี
ขึ้นตรงนี้ไว้จะเป็น
แรกเครื่องเดือน
ทุนในการ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
บูรณะ วัดว่าอารามของเฮาละครับหรือว่าใช้สาธารณประโยชน์
คุณ ยุนภาฐานะ คนสวย
ภายในหมู่บ้านเฮานี่แหละครับ
บ่ขาดจักเดือ หนึ่งร้อยบาทนะครับคุณยุนภา ให้แม่
แกนเด้อบาท
เอาคุณแม่คุณอาคนสวยมาผูกแขนให้ครับผูกแขนให้ผูกแขนให้
ให้กวดนี้ให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเขากวดเขากวดเจ้ามาเด้ออันนี้อันนี้ร้าน
อันนี้เป็นการต่อยอดอยู่เป็นการต่อยอดอยู่ไปเรื่อยๆครับยอดเข้าไปเรื่อยๆ
อันนี้ร้านผู้พาเด้ออยู่ดีไม่แห้งความเจ็บไว้ได้ความไข่กันไว้ให้พี่
พยาบาลนอกก็ได้
เอาห้องกล้าๆก็จะแล้วก็ให้อยู่ดีไม่แห้งซาอยู่นะสุขภาพเด้อลูกหลานเด้อ
สาธุครับ
ก็สิได้เงินแสนเงินล้านอีก
ไปครับวันนี้ก็สิลาพี่ลาน้องเขาแล้วตอนนี้คณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่นก็กำลังสิเคลียร์พื้นที่ เฮาก็สิยับย้าย เครื่องเสียงเฮาไป อยู่ประจำจุดหม่องเก่าเฮาพุ่นละถ้าเฮาเปิดอยู่นี่มันก็สิเป็นการรบกวนทาง ผู้เพิ่นทำการทำงานเนาะครับผู้เพิ่นกำลังเคลียร์ยอดเคลียร์หยังอยู่ ยอดกะ ไปเรื่อยๆอยู่ครับเพราะว่ามีคนต่อยอดเรื่อยๆเดี๋ยวยอดนิ่งคลิปหน้าคือคลิปใดตามที่กระจังสี แจ้งให้พี่น้องเขาทราบนำกันนะครับ ยอดมันมีคนต่อยอดอยู่เรื่อยๆพี่น้อง ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จเกินคาดครับสำหรับบุญดอกผาผ้าป่าปีใหม่ของบ้านสามทิดมื้อนี้ครับ สามทิดเก่าบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเป็นบางช่วงบางตอนครับเพราะว่ามันกะ เป็นบุญเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องซอยกัน หลายภาคส่วนซอยกันทำงานหลายภาคส่วนกะ นี่ละ ปีใหม่กะคือจังอำนวยอวยชัยให้พี่น้องเขาไปนั่นละ ให้พี่ๆน้องๆพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่เฮาบ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ ก็ดีเนาะครับให้มีความสุข จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ในปีหกเก้านี้ปีสองพัน ยี่สิบหก ตลอดปีและตลอดไปครับเอาสำหรับคลิปนี้สามทิศกระทรวงบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องไว้สำเนียงครับ ครับท้ายนี้สามทิศก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาเมื่อสุขสุขคนที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าตามที่ติภาพพี่พาน้องไปยังกันจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้ตามที่ก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ